ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ แอล เอ นะคะทุกคน เราก็จะพามาดูกันว่าเรามาเที่ยว เอ่อ แอล เอ ช่วงโคโรนานี่ มันจะเป็นความรู้สึกยังไงนะคะ แล้วเราจะพาไปดูสถานที่ต่างๆนะคะใน แอล เอ นะคะ ที่หลายๆเอ่อสถานที่เนี่ยคือแบบโดนยุบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเราจะมาดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงโควิด ถ้าเรามาเที่ยวตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ เอ่อ กลางถนนนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศกัน ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ เราก็ก็มาถึงสถานที่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ มาถึงตรงที่ที่แบบเป็น Top of the Town นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ มีใครบ้าง ตอนนี้เราเจอ เราเจอแจ็คกี้ชาน เราเจอแจ็คกี้ชาน เราเจอ เราเจอ โอเค เราเจอแจ็คกี้ชาน แล้วก็เจอพิงค์นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปหา เอ่อ statue ของ ไม่ใช่สีเดี๋ยวบอกว่าไปหา star frame ของ Justin Bieber นะคะ I think this is right.
I think it is.
I think it is where it is. Yeah, I think it is where it is.
Well, uh,
ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ สถานที่นี่นะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น star frame ของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เขาเขาเขาคงจะ hate มากแล้วเขาก็เอาออกแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้เราจะมาหา คือเราเดินมานานมากนะคะ เพราะเราพักจอดรถไกลมากเลยนะคะ I know but super famous นะคะ เราก็จะดูตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็สภาพก็คือแบบเหนื่อยมาก คือถ้าใครจะมา Wall Frame นะคะทุกคน ก็คือต้องทำ research มาดีนะคะ เพราะว่าแบบถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าคนศิลปินที่เราชอบอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือจะต้องเดินไกลแบบเดินเยอะมาก เดินเป็นสองชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จอ่ะ คือแบบมันเยอะมาก มันนานมาก แล้วถ้าสมมติว่าก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครจะมาช่วงโควิดนี้ก็คือต้องใส่แมสตลอดนะคะ คือแต่งหน้าก็ไม่ต้องแต่งได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเอ่อไม่อยากเปิดหน้าเพราะว่าเครื่องสำอางอะเต็มแมสเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เดินทางมาถึงที่ ฮอลลีวูดไซน์นะคะทุกคนแล้วก็นั่งรถมาตอนนี้ไม่รู้ว่าโคโรนาแล้วเขาจะเปิดอย่างหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ดูในเน็ตแล้วคือเขาบอกว่ามันเปิดอยู่ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินเราจะทำอะไรจะไป hiking นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไป ดูฮอลลีวูดไซน์นะคะ เดินป่าขึ้นเขากันทุกคนสู้ เดินขึ้นเขานิดหน่อยนะคะทุกคน ช่วงโคโรนาก็มีคนมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ นี่ ให้ทุกคนเห็นนะ เที่ยวตอนโควิดนะคะ คือตอนนี้ก็คือเขาปิด ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งของฮอลลีวูดฝั่งด้านฝั่งอีกด้านซ้ายนะคะ เขาปิดให้ขึ้นนะคะ นี่นะทุกคนฮอลลีวูด บรรยากาศบ้านคุณก็โอเค รู้สึกดี ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซานตาโมนิกานะคะทุกคน เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆกันเถอะตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคนสวยมากสภาพอากาศ ที่นี่คือ ทุกคนเขากลัวโควิดกันนะคะ ร้านเรื่องนั้นก็จะปิดเหมือนกันนะคะ เราจะมีบรรยากาศ ตอนนี้เรามาตามฝันนะคะของ Kissing Booth นะคะทุกคน เอาไปดูซิเราจะไปดูกัน เราจะไปดูกัน โอ้ยเหนื่อยเลยเนี่ย เดินเดิน โอเค Shout out to again.
Got a bunch of lifeguard chairs over there.
I know, that's sad. ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้จบทริปไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ เพราะว่าไปไม่ไม่กี่ที่เพราะว่าเที่ยวแบบวันเดียวประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนอาจจะชอบบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปกุ๊กกิ๊กกับแฟนกันนะคะ บ๊ายบาย We are in Santa Monica. You like it? Turn your uh, with your back.
What?
Like la la la. Yeah, walk. <laughs> มันไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระเยอะไหว้พระเออให้พระคุ้มครอง เออตายตายตุ้มหัวฟาดหกหมื่น